สวัสดีครับ พบกับช่องช่างตั้ม กกอกนะครับ เป็นบ้านงานศพนะครับ เป็นงานศพนะครับ ผมมาตรวจดูนะครับ มีแต่เสียงนะครับ บ้านงานศพนะครับ บ้านหลังนั้นครับ มีการตายเกิดขึ้นนะครับ นี่นะครับ เอฟซีทุกๆ ท่านนะครับ ขอบพระคุณมากๆ นะครับ ยายโซก็นอนแล้ว ยายโซเนาะ ยายโซก็นอนเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ มาดูอีกรอบนะครับ ตรวจนะครับ รอบดึกรอบดื่น ไม่มีอะไรนะครับ ช่างตั้มน่ารัก ดูแลบ้านให้ลุงป้ากดให้แล้วนะคะ นะครับ ขอบพระคุณมากๆ นะครับ ดันๆ นะครับ ไม่มีหยังนะครับ นี่นะครับ คุณเอ็มเอ็มนะครับ สวัสดีครับ ตรวจเลาะทุกมุมทุกแจนะครับ วันนี้นะครับ เอฟซีนะครับ คุณย่าแดงนะครับ คุณเอ็มเอ็มนะครับ ดันๆ นะครับ 1,500 ไลค์ คุณปาวิทย์นะครับ ขอให้เจริญยิ่งๆ ขึ้นรวยๆ ขอบคุณมากๆ นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ โอ้ มันเป็น 5 ทุ่มแล้วพี่น้อง โอ้ 4 ทุ่ม 28 นะครับ 4 ทุ่ม 28 นะครับ นี่นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีช่างตั้ม กดให้แล้วนะคะ นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ดันๆ 1,500 ไลค์นะครับ FC ทุกๆ ท่านนะครับ กดเข้ามานะครับ มาเป็นกำลังใจแล้วกดเข้ามาพี่น้องนะครับ รอบดึกรอบดื่นนะครับ พี่น้องนะครับ มานะครับ FC นะครับ มื้อนี้ก็ผีตายอีกพี่น้องนะครับ ข้อยก็เสียวสันหลังอยู่พี่น้องเอ้ยนะครับ มาเบิ่งให้เพิ่นนะครับ คุณยู ยูดู อะไรนี่ KUU ขอบพระคุณมากๆ นะครับ <laughs> วันนี้ก็มีงานศพอยู่นะครับ ด้านหน้าสวนยางของเรานี่แหละพี่น้องนะครับ ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ คุณเอ็มนะครับ อากาศเย็นรักษาสุขภาพอบอุ่นด้วยนะนะครับ ขอบพระคุณนะครับ นะครับ FC ทุกๆ ท่านนะครับ คุณพิกุลนะครับ คุณพรนะครับ มากดให้กำลังใจนะครับ ขอบพระคุณมากๆ นะครับ กดให้แล้วค่ะนะครับ มื้อนี้ก็งานศพได้พี่น้องเอ้ย หน้าสวนยางของเรานี่เองนะครับ ไม่ไกลนะครับ เยื้องๆ นะครับ มีการตายเกิดขึ้นนะครับ ผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ยนะครับ เขาอยู่เยื้องๆ สวนยางของเรานี่แหละนะครับ ราตรีสวัสดิ์เด้อช่างตั้ม แม่บงกช เพิ่นว่านะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ แม่บงกชนะครับ ราตรีสวัสดิ์ฝันดีเหมือนกันนะครับ คุณแม่บงกชนะครับ คุณพิกุลนะครับ กลัวแทนช่างตั้มเพิ่นว่า คุณพิกุลนะครับ <coughs> ไม่กลัวหรอกผีพี่น้องเอ้ย กลัวแต่คนนั่นแหละนะครับ ขอบพระคุณมากๆ นะครับ นะ องค์ปู่ของเราก็อยู่นี่นะครับ นี่ FC ทุกๆ ท่านนะครับ เห็นไหมนะครับ นี่ องค์ปู่คุณลำดวนนะครับ ช่างตั้มเป็นคนดีจริงๆ ค่ะ ขอบพระคุณมากนะครับ คุณลำดวนนะครับ สวัสดีครับ คุณ CSIN นะครับ หนาวไหมคะที่กกอกนะครับ โอ้ หนาวนะครับ หนาวนะครับ เย็นหนาวนะครับ แต่ไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวนะพี่น้องเอ้ย เสื้อแขนสั้นพี่น้องนี่นะครับ มีแบตนะครับ ช่างตั้มกลัวไหมผีนะครับ ไม่กลัว กลัวแต่คนนะครับ คุณลำดวนนะครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่านนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ช่องช่างตั้ม กกอกนะครับ ใครยังไม่ได้ติดตามนะครับ ครับ กดติดตามแล้วต้องขอขอบพระคุณมากๆ นะครับ FC ทุกๆ ท่านนะครับ คุณกิตติภพนะครับ เหงาบ่ช่างตั้ม <laughs> เพื่อนๆ ไม่อยู่นะครับ ก็เหงาอยู่นะครับ มันไม่คึกคักนะครับ พี่น้องเขาไปหมดนะครับ ไปหมดนะครับ แม่หมอนะครับ หนาวบ่นะครับ หนาวอยู่นะครับ หนาวอยู่นะครับ หนาวเย็น อากาศเย็น อากาศหนาว แต่วันนี้ไม่ลมเท่าไหร่นะครับ วันนี้ไม่ลมนะครับ คุณสิริพรกดให้แล้วค่ะนะครับ ขอบพระคุณมากๆ นะครับ สวัสดีช่างตั้มกดให้แล้วนะครับ คุณอรวรรณหรือเปล่านี่เนาะนะครับ คุณอลิสานะครับ สู้ๆ นะนะครับ ขอบพระคุณมากๆ นะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับ ผมก็เลิกงานมาก็อาบน้ำนะครับ อาบน้ำมาก็เห็นเสียงหมาเห่าหมาหยังก็ลงมาดูนะครับ ลงมาดูมันหลังบ้านหลังอะไรให้นะครับ ตั้งแต่ลุงไปอันนั้นก็ไปเที่ยวทะเลก็ โอ้ อยู่หลายวันนะ อยู่ตรงนี้ที่เก่าเวลาเดิมนะครับ ช่างตั้มหน้าขาว <laughs> หน้าหล่อนะคะ ขอบพระคุณมากนะครับ คุณ JH นะครับ JK นะครับ กดให้แล้วนะคะ ไปดูลุงร้องเพลงก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากนะครับ แวะไปแวะมาอยู่นี่นะครับ แม่กะทินะครับ ป๊าด โธ่ ช่างตั้มเก่งจัง อยู่คนเดียว ติอยู่คนเดียวนะครับ อยู่คนเดียว คุณรัตน์นะครับ รัตสิตานะครับ เป็นกำลังใจให้ช่างตั้มก่อนนอนค่ะ เพิ่นว่า ขอบพระคุณคุณแม่หมอปีโป้นะครับ หัวใจมาสามดวงนะครับ คุณอรวรรณนะครับ กดให้แล้วค่ะ เพิ่นว่า ขอบพระคุณนะครับ คุณดวงขวัญนะครับ สวัสดีครับ ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีหยังเนาะ ไม่มีอะไรนะครับ ตอนนี้ก็พุ้นละ 5 ทุ่มยังเข้าไปนอนพี่น้อง นี่นะครับ ขออนุญาตลงคลิปนะครับ